มีผมมีผมมีประกาศที่จะมาประกาศนะครับว่า <laughs> นี่ Journey Power ทูแล้วก็เลเวลเจ็ดเข้ากับ Jesse Core เลเวลหนึ่ง พอปัญหาที่มารวมกันจะเป็นทางที่สว่างไสว นี่มาแล้วมาแล้ว อัญเชิญ synchro เจ้าบอยบินสตาร์ดัสดราก้อน
シンクロ召喚、飛翔せよスターダストドラゴン。
โอ้โห เอฟเฟกต์วิลเลอร์เย้ย เย้ย สวัสดีนะคนทุกคนด้วยนะครับผมที่รับชมช่องนี้นะครับ ก็ วันนี้นะจะมาเล่น deck เรื่องเคลียร์ไมค์เหมือนเดิมกำลังติดเลย <laughs> กลับมาติด yusei อีกแล้ว วันนี้ก็ จะมาเล่น deck yusei นะครับผม accel synchro กำลังสนุกเลย โอเค ไป let's go deck วอร์ดเคลียร์ไมค์เหมือนเดิมอ่า จริงๆเปลี่ยนได้นะครับ ผมสามารถเปลี่ยนมาใส่ใบนี้ได้เหมือนกัน แต่ว่าไม่เอาดีกว่า ไม่เอาไม่เอาไม่เอา การ์ดมันอาจจะเล่นยากหน่อยๆ ผมไม่เอา ผมก็ใส่ Crystal Wing มาเพื่ออีกฝ่ายมีการ์ดไว้ในเกม monster ผมก็จะเอาอันนี้ละมาเล่น โอเค ถ้าพร้อมแล้วไปเลย deck list ก็ประมาณนี้นะผมก็หน้าตาตามนี้เลย ตามนี้เลยอ่ะใส่การ์ดใบนี้เสริมมาด้วย เอามาเผื่ออีกฝ่ายมี Maxx C แล้วผมจั่วได้ใบนี้ก็จะทำให้อีกฝ่าย ต้องทิ้งการ์ดทุกใบบนมือให้หมด <laughs> อ่าหมวดนี้มันจบไปแล้วนี่หว่าเอาเหลือแต่ Synchro Festival โอเค ผมอยู่ Gold Tier สองนะครับ มันเหมือนแบบ rank Gold มันจะไม่ตก rank แล้วอะ โอ้ได้เริ่มไอ้เหี้ยได้เริ่มทีหลังอีกแล้ว อ่าฮะได้เริ่มทีหลังอีกแล้วไอ้สัตว์เอ้ยไม่อยากเริ่มทีหลังเลย คือโหนี่มันนี่อะไรเนี่ย เทเลเมนแน่เลยวะเทเลเมนแน่เลยเรนโบว์บิช เอาเวฟิลกับคริสตัลบีสหนึ่งตัวขึ้นมือได้ เอาตัวนี้ขึ้นมือแล้วก็เวฟิลเทเลเมนแน่เลยนั่นไงกูว่าแล้วต้องเป็นเวฟิลเทเลเมนอะไรมันมันมันใช้ละมันจะเล่นเทเลเมนกันอีกแล้วเดี๋ยววันเนี้ย deck นี้คือแบบ หายไปเลยนะ สามารถส่งเทเลเมนต์หนึ่งใบแล้วก็โมการลงไปอีกไอ้ศาสตร์มันโมอีกมันมันโมอีกแล้วเทเลเมนต์นี่ยังยังมีคนดิ้นรนเล่นอยู่นะ การ์ดใบนี้ อ๋อไม่ได้มีใบนี้อยู่สามารถฟิวชั่นได้ เล่นไบสเทียลด้วย ถ้ามี Droplet ก็น่าจะโอเคอยู่นะ โอ้โหอัญเชิญตัวเองขึ้นมา ที่การลงสุสานหนึ่งใบ การ์ดใบนี้สามารถเลือกการ์ด อ่าเอาตัวนี้ขึ้นมาส่งการ์ดหนึ่งใบจะส่งการ์ดใบนี้ลงสุสาน แล้วก็สเปรย์ตัวนี้ลงมาอืมดูมัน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 โหแม่งโม่รัวเลย การ์ดแม่งเต็มสุสานเลยไอ้เฮีย ไอ้เชี่ยเล่นโคตรนานครับ เล่นโคตรนานโอ้โหตัวนี้ลงมาอีก ตรงนี้ครับไคโดฮาร์ดอ่าไคโดฮาร์ด โอ้ยให้ตายเถอะ อะไรอะไรกันนักหนาเนี่ยไอตัวเนี้ยคนเนี้ย ลาก่อนแล้วกันนะ นานเกินไอ้เหี้ย ก็รอเล่นมาตั้งนานโอเคช่างมันครับตาแรกผ่านไป <laughs> ให้มันจบแค่นี้พอโอเคไปตาที่สองเริ่มเลย โก โอเคการ์ดได้อยู่ การ์ดได้อยู่นะนี่นี่นี่เอาอันนี้เลยจากคอมพิวเตอร์ครับผม ที่การ์ดได้มือหนึ่งใบจะได้ต้องสุสาน โอเคเอาอันนี้ขึ้นมือนะจางซิงครอน เชิญจางซิงครอนลงมาอ่าจางซิงครอนเอฟเฟกต์ทำงาน เชิญจางคอมพิวเตอร์ขึ้นมาจากหลุมครับไม่มี hand trap ด้วยอ่าเยี่ยมเลยสวยนี่สวยเลยสวยเลย สวยเลยนี่มาเลยจางสปีเดอร์ เชิญลงมา มา เฟกจางสปีเดอร์ทำงาน ก็เอา monster หนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ตัวและห้าตัวเชิญลงมาจากจาก deck ได้ยังไงเรา อ่า เอฟเฟกต์ของซาร่าซิงคอนทำงาน เอาการ์ดเวทมนต์กับดักที่ระบุถึงซาร่าสดากอนขึ้นมือได้ อ่าต้องทำเป็นเวทสมใส่ก่อนแอสซัสซิงคอนจุดที่เข้ากับจังสปีเดอร์ ซิงโคโชคันมาเลย Power True Dragon นี่ไงเรา Power True Dragon ลงมาแล้วอ่าหาเวทสมใส่ขึ้นมือนะครับ หนึ่งสองสาม ใช่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเลือกมาซะหนึ่งใบ เลือกมาเจ้าต้องเลือกมาโอเคเลือกมาละเลือกมาก็ไม่ไม่มีเลยหรอก <laughs> เอาไลฟ์ฟิตไลฟ์ทำงานนะครับอ่าเอาอันนี้มอย top deck นะนี่จูนิ่ง power two แล้วก็เลเวลเจ็ดเข้ากับเจสซี่คอนเลเวลหนึ่ง พอปัญหาที่มารวมกันจะเป็นทางที่สว่างสวย นี่มาแล้วมาแล้ว อัญเชิญซิงโค โจบอยบินสตาร์ดัสดราก้อน
シンクロ召喚。飛翔せよスターダストドラゴン。
ไลฟ์ฟิตไลฟ์เอฟเฟกต์ทำงานครับนี่ จอการ์ดหนึ่งใบ เอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้ทำงานเมื่อถูกจั่วเมื่อจั่วได้การ์ดใบนี้สามารถ special ได้เลย แล้วมี monster synchro level แปดอยู่สามารถเอา monster หนึ่งตัวที่เป็นเลเวลหนึ่งของมังกรจากในสุ deck มาได้ อัญเชิญเป็นกรณีพิเศษ โอเคงั้นก็โอมนี่ดากอนเอฟเฟกต์ทำงานครับผมนี่ เลือกจังซิงคอนหนึ่งตัวครับแล้วก็ทิ้งการ์ดในมือหนึ่งใบ ไปเลยอัญเชิญ synchro ต่อครับอัญเชิญเป็นแอสซอลแบ็กวิงมาเลยอัญเชิญแอสซอลแบ็กวิงจงออกมานี่แอสซอลแบ็กวิง จากนั้นก็ เอฟเฟกต์ของสารซิงคอนในสุสานทำงาน กินควิกดอซิงคอนจากบน field หนึ่งใบ อัญเชิญสารซิงคอนมาได้เป็นกรณีพิเศษ นี่แล้วก็สเปรย์เพื่อนลงมาด้วยนะครับดับเบิลวอริเออร์ อ่าดับเบิลวอริเออร์จงออกมา มาเลยโจนิ่งสารัสตาก็เลเวลแปดเข้ากับดับเบิลวอริเออร์เลเวลสองและเซอร์เวียแล้วก็เลเวลหนึ่งเข้าด้วยกัน นี่มาแล้วมาแล้ว ประกายแสงเราที่รวมกันจะก่อให้เกิดปาฏิหาริย์ครั้งใหม่ที่สองประกายจะเป็นหนทางที่สว่างไสว มาแล้วนี่อัญเชิญสีโคตัวแรกของเรา มาเลยเซอร์เวียสตาร์ดากอน
อัญเชิญซิงโคร มาเลยเซเวียสตาร์ดราก้อน
นี่มาแล้วนะ เอฟเฟกต์ของ Doppel Warrior ทำงาน อัญเชิญโทเค็นมามาบน field ได้สองตัว นี่ไง ไปเลย synchro ต่อเลย อัญเชิญตัวนี้ครับ <laughs> ยอมแพ้ไปแล้ว <laughs> มันยอมแพ้ไปแล้ว โอ้ยเยี่ยมกูได้ลำได้เลยโว้ย คลิปหนึ่งได้ลำได้ลำได้ลำแค่สองสามตาก็โอเคแล้ว <laughs> โอกาสลำ deck นี้มันยากมากแม่งการ์ดเน่าบ้างอะไรบ้าง โอ้โห
Five hours later.
โอเค มา ขอเริ่มคนแรก เยี่ยม ขอเริ่มคนแรกว่ะ มามาโอ้ย first เลย เราขอเริ่มคนแรกนะครับ มือไม่อย่าเน่า เน่าไหมเน่าไหมเน่าไหมไม่เน่านะ ไม่เอา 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 ไม่เอาเน่า ไม่เอาเน่าโจโอเค มีการ์ดอยู่นะ โอเค งั้น Junk Converter ครับผม ทิ้งการ์ด tuner หนึ่งตัวจะบนมือลงสุสานได้ เอาละทีนี้ก็เอ้ยไม่มี hand trap อีกแล้ว <laughs> เอาเชิญ Junk Synchron ลงไป นี่ไง Junk Synchron มาเชิญลงมา นี่เอฟเฟกต์ Junk Synchron ทำงาน อัญเชิญ Junk Converter หนึ่งตัวจากสุสานได้ยังไงเราเฮ้ย เฮ้ย โอ้โหนึกว่ามี infinite ไอ้ซาร์ดมันก็ไปเลยจูนิ่งอัญเชิญ synchro มา มาเลย Junk Speeder นี่มาแล้ว Synchro โชคัน เอฟเฟกต์ทำงานแล้วผม มีอะไรไหมโอ้โหเยี่ยกูว่าแล้วอาย ลาก่อน ลาก่อน เออ ลาก่อน เฉยลำไม่ได้เลย นี่มาแล้ว อ่า โดโอ้โห การ์ดดีแล้ว <laughs> เยี่ยแต่มีไปดี โอเค Junk Converter ผม ทิ้ง monster หนึ่งตัวจะเป็น field ลงสุสานได้หนึ่งใบ นี่เป็น tuner แล้วก็เอา Junk Synchron ขึ้นมือ <laughs> เจ๊ เจอ Junk Synchron ลงไป นี่ขอลำหน่อยละกัน มา นี่ไงเรา Junk Speeder เจอลงมา อ่า เอฟเฟกต์ของ Junk Speeder ทำงาน ตัวเดียวก็พอ quick draw ไม่ต้องใช้ อ่า เอฟเฟกต์ของ Stardust Synchron ทำงาน อ่า เอาการ์ดไปกับดักที่ระบุถึง Stardust Dragon ขึ้นมือได้ โอเคทีนี้เราก็ ทีนี้เราก็ เราก็นี่เลยนะอัญเชิญเป็นเวลหกก่อนนี่อัญเชิญเวลหกก่อนนะให้ draw การ์ดหนึ่งใบขอเป็น tuner ที ตัวอะไรก็ได้ tuner สักใบ อัญเชิญ Stardust Charge Warrior ลงมา เอาละมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอฟเฟกต์ของ Stardust Charge Warrior ทำงาน
Hello, motherfucker.
โอเคโดโอเค tuner ตัวเดียวพอละ นี่เลยอะไรไลฟ์ทำงานนะแล้วก็เอา การ์ดใบนี้มาไว้ใน top deck ได้ นี่เจอว่าลูกเคลียร์ไมค์กูหน่อย <laughs> ให้ Assassin Con ที่เข้ากับ Stardust Charge Warrior Level หก เมื่อความปรารถนามารวมกันจะก่อเกิดดาวดวงใหม่ที่ส่องประกายจะเป็นทางที่สว่างไสว มาเลย Stardust Dragon จงโบยบิน นี่ไง Stardust Dragon ลงมาแล้ว
シンクロ召喚。飛翔せよスターダストドラゴン。
อ่าไม่อ่าเอฟเฟกต์ของ Alive in Light ทำงาน ดอกการหนึ่งใบ เมื่อการนี้ถูกเมื่อเมื่อโจได้การ์ดใบนี้สามารถอัญเชิญได้เลย มาอัญเชิญลงไปครับผมแล้วก็สเปรย์เพื่อนมาหนึ่งตัว นี่สเปรย์เพื่อนลงมาแล้วเพื่อนก็ทิ้งการ์ดในมือหนึ่งใบ เลือกใบนี้นะครับจางซิงคอนโดยการทิ้ง monster ตัวนี้ลงสุสาน นี่แล้วก็ Doppel Warrior ขึ้นมือได้อ่ามา ทีนี้แหละ <laughs> อัญเชิญแอสซาแบ็กวิงครับผมมาเลยแอสซาแบ็กวิงจงอัญเชิญลงมาแบบพิเศษ Synchro โชคัน มาแล้วโซฮายาเดอะเรนสตอม เอฟเฟกต์ทำงานนะครับผมสเปรย์ ไซเบอร์ซิงคอนลงไป เพื่อให้เรามี monster ไว้ release ได้ แล้วก็ Stardust Synchron ทำเอฟเฟกต์จากสุสานทำงานสเปรย์จากสุสานได้เป็นกรณีพิเศษ และเมื่อมี monster คือที่จากสุสานจะสามารถเชิญ Doppel Warrior มาบน field ตนได้เป็นกรณีพิเศษ นี่พิเศษอย่างเดียวเลย ไปเลยโจนิ่ง Stardust Dragon level แปดเข้ากับ Doppel Warrior level สองและเซอร์เวดากอนเลเวลหนึ่งเข้าด้วยกัน <laughs> ประกายแสงแห่งดวงดาวที่รวมกันจะก่อให้เกิดปาฏิหาริย์ครั้งใหม่ที่สองประกายจงเป็นหนทางที่สว่างไสว มาเลย นี่แล้วก็จะเริ่มตาขึ้นมาอัญเชิญ synchro มาเลยเซอร์เวียสตาร์ดากอน
อัญเชิญ synchro มาเลยเซเวียสตาร์ดราก้อน
อัญเชิญ Doppel Token มาบน field ได้สองตัวครับผมเมื่อเมื่อ Doppel Warrior ถูกใช้ในการเชิญ synchro นะ โอเคอัญเชิญอีกตัวนะครับเป็นการ์ดิโรสไมเดนอ่าเอาตัวนี้ synchro กับ Doppel Token level หนึ่ง synchro โชคัน มาเลยนี่ไง เราต้องรีบเล่นครับผมเดี๋ยวเรา <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวการ์ดมันหมด <laughs> เอานี้ขึ้นมือมา เชต้องทิ้งการ์ดหนึ่งใบในมือวะเอาทิ้งนี้ทิ้ง Droplet ยังไม่ได้ใช้ละ Droplet ไม่ได้ใช้ละโอเค อันนี้แล้วกันว่านี่ไงเพราะการ์ดบนมือเราเหลือน้อยละการที่จำเป็นมันมีมากกว่า ไปเลยอัญเชิญ Celestial Shaman ลงมานี่ เอฟเฟกต์ของ Shaman ทำงาน เมื่อถูกนี่ถูกอัญเชิญ synchro จะอัญเชิญจักรวรรดิที่ที่อยู่ในสุสานตนมาได้เป็นกรณีพิเศษ นี่แล้วก็ synchro ต่อเลยครับ อัญเชิญนี่นี่นี่ โจนิ่งกาเลโรสมานี่เลเวลห้าเข้ากับแบ็คแอสซาแบ็กวิงเลเวลห้าและ ชาแมนเลเวลสองเข้าด้วยกัน <laughs> แอสซิโคมาแล้ว อัญเชิญ shooting quasar dragon แสงแห่งวิวัฒนาการ มาแล้วนี่ไง accel synchro ของฉัน ยา นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะจากนั้นก็อัญเชิญ synchro ต่อเลยนี่อัญเชิญตัวนี้ลงมานะครับ ให้ Junk Converter จะนี่กับ Junk Synchro level สาม เชิญตัวนี้ลงมาอีกครั้งนี่จะกลับมา เอฟเฟกต์ทำงานนะผม ตัวนี้ทำงานแล้วก็สเปรย์ตัวนี้ลงมา แล้วก็อันนี้ทำงานเหมือนกัน Junk Converter สเปรย์ tuner จากสุสานหนึ่งตัวมาได้เป็นกรณีพิเศษ เราไม่ negate นะเราไม่ negate นี่เฮ้ยมันมีสังเวยมาทำไงวะเนี่ย <laughs> เลิกเล่นแล้วนะ <laughs> เลิกเล่นแล้วนะ
เลิกเล่นแล้วนะ
อุตส่าห์รำมาตั้งเยอะขอรำก็พอแล้ว โอเคใช้ Black Garden นะครับผมเพื่อที่เราจะได้สเปรย์มาได้อีกตัวนึง ไปอัญเชิญ accel synchro ตัวที่สาม ใช้สองตัวนี้จูนิ่งเข้ากับ ชาแมนเลเวลสอง มาเลย Cosmic Belsa Dragon อ่านี่ไงล่ะมาแล้วอ๋อ โอเคเราไม่ได้ negate นะเราสเปรย์เอา token special มาให้เขานะครับ จากนั้นเราก็จะ release ตัวนี้ออกจากสุสาน เอ้ยเอาตัวนี้ออกจากสุสานไป ออกจากเกมเพื่ออัญเชิญตัวนี้จากสุสานมาได้เป็นกรณีพิเศษ รีโมทแบ็คเฟเทอร์เหมือนกันนี่ไงสเปรย์ไหมครับสเปรย์ไปไว้บน field ของเขาหลังจากนั้นเราก็ทำลายโทเค็นทิ้งให้หมดเพื่อเลือก monster หนึ่งตัวที่พลังโจมตีเท่ากับโทเค็นบน field ผลรวมของโทเค็นบน field นี่ทำลายสองตัวเป็นพันหกจงคืนชีพกระเดโรสไบเดน นี่แล้วก็ใช้บัตรสุดท้ายละ Living Fossil ทำงาน นิมชุบ tuner หนึ่งตัวจากสุสานมาได้เป็นกรณีพิเศษ นี่ไงนะ tuner ซิง synchro tuner จากนั้นก็เชิญตัวสุดท้ายละไป นี่จูนิ่งจูนิ่งจูนิ่งเลยไป accel synchro ตัวที่สี่นะครับผมมาเลย Stardust Surf Divine Dragon อ่า มาแล้วตัวที่สี่จากนั้นก็รีมูฟตัวนี้ออกไปจากเกม เพื่ออัญเชิญพิเศษ Stardust Dragon จากจากจากสุสาน ก็มาใช้ได้แล้ว Stardust Dragon มาเลยครับอัญเชิญ Stardust Dragon ลงมาตั้งรับไว้ก่อนอ่า ทีนี้เราก็ บอร์ดครบละห้าตัวครับนี่ synchro accel synchro ของฉัน <laughs> เดี๋ยวแม่งไม่ได้ไม่เอานะไม่อย่านะเว้ยอย่าเป็นการที่กูคิดนะ จบ turn เลยว่ะเอ้าเชี่ยมจบ turn เลยว่ะอะไรวะเพื่อนของฉันโด อะไรฟินไลท์อีกแล้วนะ มานี่เลยตามโจมตีให้หมดเลยนี่ตามโจมตีให้หมดเลยนี่ <laughs> นี่ไงตีแม่งครับไปเลย ไปเลยเซิร์ฟเซิร์ฟดีวายแล้วก็โจมตีผู้เล่นโดยตรง ตีมันนี่ไง ก็ไปเลยคอสิเปลซ่าดากอนโจมตีนี่ไง ไปเลย ให้เซอร์เวียซาดากอนโจมตีผู้เล่นโดยตรง Shooting Blaster Sonic
Shooting Blaster Sonic
แตกเอ้ยลำได้แล้วว่ะ <laughs> ลำได้แล้วว่ะเย้ เย้ yes เฮ้ยวันนี้เคลียร์ไมล์วะเขา deck อะไรวะอยากอยากรู้อะ deck อะไรวะเนี่ยไหนดูดูหน่อยสิ อ๋อ deck deck ปลาครับอัญเชิญมาก็ยังไงก็โดนนี้โดน negate ทิ้งอยู่แล้ว เล่นไม่ได้เลย Infinite ก็ไม่มี hand trap ไม่มี <laughs> น่าสงสารแหละ ที่แบบ ขัดไม่ได้แต่อย่าขัดได้เลยเฮียกูว่าน่าสงสารเหมือนกันถ้ากูโดนขัด เล่นมาตั้งนานแล้วแม่ง แพ้แพ้แพ้อย่างเดียวเลยเชี่ย <laughs> Going first ไปครับเดี๋ยวรอรอสองวิอ่าสองวิแล้วโอเคกดได้ มันเป็น trick ครับผมมันทำให้การ์ดเรามันไม่เน่า อ่าแล้วก็ไม่เน่าจริงด้วยเย้ แต่ว่าไม่มี Junk Converter ว่ะเล่นยากมากนี่อันนี้ก่อนเลยแล้วกันนะนี่ไปเลยจูนิ่งทำงาน เริ่ม monster level สอง เริ่ม monster Synchron ใน deck มาเพิ่มในมือได้หนึ่งใบ งั้นก็เชิญนี่ก่อนเลยแล้วกันนะ Synchron Carrier มีอะไรเนี่ยโอ้โห Infinite แน่เลย Infinite หรือเปล่า ไม่ ไม่ <laughs> มันไม่ใช้ดิมันไม่ใช้เลยมันหนึ่งไอเนี่ยอ่ะเชิญ Junk Synchron ลงไป โอเคไปอัญเชิญ Synchro นี่มันรอ negate ตัวนี้แน่เลยการไม่ห้าห้าสิบห้าสิบหกห้าสิบเก้าใบไอ้บ้า มาเลย Junk Speeder อัญเชิญลงมาอ่าเอฟเฟกต์ของ Junk Speeder ทำงาน เป็นไงอย่าอย่า อย่านะ อย่านะ โอ้โหเอฟเฟกต์วิลเลอร์เย้ย
Surprise, motherfucker.
เย้ย โอ้โห แล้วนี่ Vortex ว่ะ ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรามี เรามีสนัทเซิร์ฟดีวายนะเราสามารถ หลบการทำลายได้ทุกได้ทุกใบอ่า แล้วยังมีไอตัวนี้อีกโอ้โหไม่ก็ไม่ก็ไม่ก็มีใบนี้อีกเหรอ มองการ์ดเพิ่มหนึ่งใบอ่ามองการ์ดสองสามใบ มองการ์ดสองใบเว้ยเอาเว้ย ยอมแพ้เย้ ยอมแพ้เว้ยโหให้กูได้ตีหน่อยก็ไปได้ โอเค เรียบร้อยขึ้น Gold Tier หนึ่งได้แล้วมาขอบคุณนะที่ทำให้เราขึ้น Gold Tier หนึ่งได้ที่นายอยู่ดูเราเราลำด้วย อาดิกาตัวนี้
อาริกาโตนี้
ก็สนุกอยู่นะเล่น
สนุกอยู่นะเล่น
มัน <laughs> สนุกดีเยอะก็ลำอยู่คนเดียวเล่นอยู่คนเดียวเลยอีกฝ่ายไม่ได้เล่นอีกฝ่ายไม่ได้เล่น
ฝ่ายไม่ได้เล่น
อีเวนต์มันจะหมดแล้วอะมันน่าจะเอาอีเวนต์เข้ามาเยอะๆเนาะเข้ามาแบบเยอะๆเลยอะอีเวนต์ใน Master Duel อะคนจะได้นิยมเล่นกัน โอเคเรามาพูดถึงตัว deck กันหน่อยดีกว่านะครับก็ deck นี้มัน เก่าแล้วแหละ deck จริงๆมันเก่าแล้วแหละครับคนเล่นคนเล่นกันไปนานแล้วแต่ว่าหลายๆคนก็ยังชอบเล่น deck นี้ในในช่วงแบบที่แบบ meta กระจายระบาดอะไรแบบนี้อยู่เพราะว่า deck มันเท่ครับตั้งบอร์ดได้อีกฝ่ายไม่มี hand trap แล้วแบบ ไม่มีสองเวอร์ไม่มีอะไรก็เป็น deck ที่น่ากลัวมาก อีกฝ่ายจะรำไม่ได้ถ้าแบบเจอแบบแบบนี้รำรำรำยากมากครับอันนี้เจออันนี้คือรำยากมาก deck นี้ก็ผมก็เล่นมาหลายรอบแล้วนะก็ deck list ก็น่าจะคุ้นๆนะผมก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนการ์ดนิดหน่อยเพราะว่า อย่างว่านะมันเอาการ์ดใหม่เข้ามาเราก็ต้องแบบ เอาการ์ดใหม่ที่มันเป็นให้มาเอามาเสริมบ้างนะครับ มันจะได้เล่นได้สนุกสนุกอยู่การ์ดที่แบบเสริมมันก็มีเยอะอยู่นะ deck นี้นะครับก็ใครอยากเล่นนะครับก็เอาเอา deck ผมเป็นเยี่ยงอย่างได้เลยนะเพราะว่าใช้ deck นี้ประจำมันก็ค่อนข้างประสบความสำเร็จเยอะอยู่
ก็ค่อนข้างประสบความสำเร็จเยอะอยู่
<laughs> ซึ่งแบบถ้าอีกฝ่ายไม่มีการ์ดขัดเราซะก่อนเราจะเล่นได้สนุกมาก deck นี้มีผมมีผมมีประกาศที่จะมาประกาศนะครับว่า <laughs> ช่วงเดือนหน้าผมจะเล่นได้น้อยลงแล้วเล่นได้น้อยลงแล้ว
เล่นได้น้อยลงแล้ว
โอ้โหเอฟเฟกต์วิลเลอร์เย้ย
เย้
เย้ย
อันนี้กับตัวนี้ <laughs> โอเค
เพราะว่าผมต้องไปฝึกงานครับผมผมอยู่เรียนมหาลัยปีสี่แล้วก็ต้องไปฝึกงานช่วงเดือนกรกฎาถึงเดือนตุลาเลยก็ น่าจะเล่นน่าจะมีคลิปน้อยลงอ่ะแล้วก็ แต่คิดว่าน่าจะหาเวลามา stream ให้มากขึ้น มันก็ใช้เวลามากพอสมควรครับแล้วยิ่งแบบฝึกงานอย่างนี้ก็เวลามันก็แบบน้อยลงไงเพราะว่าต้องทำงานแปดชั่วโมงอย่างต่ำอะไรแบบเนี้ยโอเคก็อันนี้มาประกาศนะครับผมแต่ว่าผมจะหาเวลา มาเล่นแล้วก็ให้ท่านผู้ชมได้ดูต่อไปนะครับเพราะว่า ช่องผมมันต้องเติบโตขึ้นเรื่อยๆทุกวันทุกวันเราต้องไม่หยุดที่จะเติบโต <laughs> ใครที่ติดตามนะครับก็ฝากติดตามต่อไปด้วยนะครับผมแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับช่อง palm kurenai ต่อไปด้วยนะ ฝากไว้เท่านี้นะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะผมก็ อยากให้ถึง หนึ่งพันอ่ะโอเคไปละบ๊ายบายเจอกัน